พี่พอบอกได้ไหมดูมากี่คันละ
น่าจะเกิน ยี่สิบ คันแล้วครับ
ยังไม่เจอคันที่ถูกใจเลย
ตัวนี้ราคาเราตั้งอยู่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน
หนูดูในหน้าเว็บมาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เงินมัน
ราคาก็ไม่สมเหตุสมผลราคาขนาดนี้ไปดูรถจริงก็คนละเรื่อง
ราคายังติดนิดนึงสัก
อ๋อ
แปดแสนแปดหมื่น พอได้ไหมคะ
พี่กวางถ้าอย่างนี้ได้ไหมปกติถ้าพี่กวางจัดไฟแนนซ์เนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายในการโอนแล้วก็ตรวจสอบในการจัดไฟแนนซ์ถ้าคุณนายฟรีตรงนี้ให้พี่กวางพอไหวไหม
เป็น แปดแสนเก้า
สวัสดีค่ะพบกับคุณนายรัตน์ดันทุกเคสเป็นประจำทุกวันเสาร์นะคะวันนี้คุณนายก็เช่นเคยค่ะเราอยู่กันที่ carsx สาขาอ่อนนุชค่ะและเช่นเคยนะคะ carsx ของเรานะคะปัจจุบันนี้เป็นหกสาขาแล้วนะคะและต่อไปนะคุณนายปีนี้มีสิบห้าสาขาคุณนายจะเรียบเรียงได้หมดหรือเปล่าไม่รู้คอยดูกันนะคะสำหรับสาขาที่หนึ่งนะคะ carsx สาขาอ่อนนุชนะคะสาขาที่สอง carsx สาขาพระประแดงค่ะสาขาที่สาม carsx สาขามีนบุรีค่ะและสาขาที่สี่ที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพก็คือ carsx สาขาร่มเกล้าค่ะและอีกสองสาขาที่ชลบุรีนะคะ carsx สาขาอมตะและ carsx สาขาพานทองค่ะใครใกล้ที่ไหนนะคะสามารถไปดูรถตัวจริงได้ที่สาขานั้นๆได้เลยค่ะหรือถ้าไม่สะดวกนะคะสามารถเข้ามาดูในเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท carsx ดอท อินโฟ ได้เลยค่ะมีรถให้เลือกมากกว่าสามร้อยคันนะคะและสามารถเปรียบเทียบคุณภาพรถนะคะในเว็บไซต์ได้เลยค่ะคุณลูกค้าและสามารถโทรมา con call ให้แอดมินนะคะดูรูปรถ real time ได้เลยเช่นกันนะคะเปรียบเสมือนอยู่ที่โชว์รูมได้เลยค่ะและใครนะคะที่อยากให้คุณนายนะคะไปเจอกันที่จังหวัดไหนนะคะสามารถคอมเมนต์บอกมาได้เลยนะคะเผื่อจะ carsx ของเราจะไปเปิดสาขาที่นั่นค่ะเดี๋ยววันนี้เราไปตามดูกันนะคะว่าจะมีลูกค้าเคสไหนน่าสนใจบ้างนะคะที่เข้ามาซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือ trade in ไปชมกันนะคะตอนนี้นะคะก็มีลูกค้านะคะเข้ามาที่สาขาเราเนาะน่าจะเป็นลูกค้าที่นัดหมายมาดูรถเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะลูกค้าเข้ามาถึงแล้วค่ะเพื่อนๆลูกค้าเคสนี้นะคะก็นัดหมายเข้ามาเนาะเป็นลูกค้าที่ มาจากเว็บไซต์เดี๋ยวเราไปทักทายกันขออนุญาตพี่นิดนึงนะคะขออนุญาตนะคะพี่พี่มาสวัสดีอีกครั้งนะคะพี่พี่ชื่อพี่อะไรคะ
ครับ อนุชิตครับ
พี่อนุชิตเห็นรถคันนี้จากช่องทางไหนคะ
ทางเว็บไซต์ครับ
อ๋อทางเว็บไซต์
ครับ
แล้วพี่อยู่ที่ไหนกันเหรอคะพี่อนุชิตพี่
อยู่ตลิ่งชันครับ
ตลิ่งชันพี่ผู้หญิงอะคะ
ตลิ่งชันมา
อ๋อพี่ผู้หญิงชื่อพี่อะไรคะ
อาทิตยา
โอ้ชื่อเล่นดีกว่าชื่อเล่นดีกว่า
ชื่อกวางค่ะ
พี่กวางกับ
ชื่อชิดครับ
พี่กวางกับพี่ชิดนะคะมาจากตลิ่งชันเลยพี่ชิดกับกับพี่กวางคือมองคันนี้แล้วพอมาถึงแล้วถูกใจไหมพี่
ก็ถูกใจครับ
อ๋อนี่เลื่อนมาเลยเพราะว่าเห็นน้องเขาบอกว่าพี่มาจากเว็บไซต์ซึ่งเว็บไซต์เนี่ยมีรถประมาณเป็นหมื่นคันเว็บไซต์ที่เจอเป็นเว็บไซต์แบรนด์ไหนคะพี่วันทุคาอ๋อวันทุคาหรือพี่ชิดเห็นแล้วนี่คือรถมันมีเยอะมากแล้วมาดูที่นี่ที่แรกเลยไหมคะหรือว่าไปดูมาหลายที่แล้ว
ไป ดูมาหลายที่แล้วครับ
อ๋อดูมาหลายที่แล้วด้วย
ครับ แต่ว่ายังไม่ค่อยถูกใจครับ เพราะว่ามันมีรายละเอียดที่แบบว่าที่ต้องดูค่อนข้างเยอะ
อ๋อ งั้นให้พี่ชิดช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมว่าพี่ชิดดูอะไรบ้างแล้วทำไมถึงไม่ตัดสินใจเลือกที่ผ่านมาแล้วทำไมถึงมาถูกใจคันนี้งั้นเดี๋ยวให้พี่ชิดแนะนำหน่อยว่าพี่ชิดดูอะไรบ้างต้องบอกก่อนว่าคันนี้นะเป็น Toyota Commuter สองจุดแปด จี แอลตัวนี้นะคะ
ครับ
เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน เราจะได้ดูว่าพี่ชิดกับพี่กวางตัดสินใจซื้อคันนี้บนพื้นฐานอะไรบ้างเชิญต่อเลยค่ะพี่ชิด
พวก หัวน็อตอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเปิดฝากระโปรงโอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงเลยพี่ชิด
ครับก็จะมีพวกหัวน็อตพวกนี้ครับ หัวน็อตฝากระโปรง
อ่า ค่ะ
ครับ หัวน็อตพวกตรงแก้มช่วงแก้มพวกช่วงช่วงเนี้ยครับ
อ่าตรงแก้มช่วงแก้มอ่านะคะ sealer ต่างๆอาร์แอลอยู่ครบ
ครับ ครับ แล้วก็ ครับพวกซีลพวกตรงเนี้ยครับ
อ่าซีลตรงเบ้าโช้ค
ครับ แล้วก็พวกรอยปากกา
อ่า
คิว ซี รอยที่ที่มาที่ออกมาจากโรงงานตามตามศูนย์นะครับก็จะเขาจะมีรอยปากกา
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
คิวซี มา หัวน็อตเนี่ยถ้า
หัวน็อต
ถ้าถ้ามีมีการถอดมีการขยับเนี่ยหัวน็อตก็จะจะเยินได้
พี่ชิด ดูพี่ชิดมีทักษะในการดูรถมากเลยพี่พี่เป็นช่างมาก่อนไหม
ก็เมื่อก่อนเมื่อก่อนเคยเป็นช่างครับครับ
นั่นไงไม่น่าล่ะ
แล้วก็ดูค่อนข้างเยอะ
ตอนตอนนี้เป็นเท่าแก่แล้ว
<laughs> ดูมาเยอะครับ ดูมาหลายคันดูมาหลายเต็นท์มาก
อ่าแล้วแล้วพี่ชิดดูโซนข้างหน้าก่อนดูข้างหน้าดูห้องเครื่องแล้ว
โซนข้างหน้าเนี่ยจะจะเป็นพวกสีมากกว่าครับ พวกสีพวกจะมีรอยหินรอยสะเก็ดอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อ่า
ครับ เวลาวิ่งตามรถรถใหญ่รถบรรทุกอะไรเงี้ย
รถใหญ่มันก็จะดีดมันก็จะดีด
ครับมันก็จะมีหินกระเด็นมาว่าตรงเนี้ยก็ถลอกครับอันนี้ก็ครับ
อ่าอ่า อันนี้ก็จะมีบ้างแต่ว่าเป็นรถการใช้งานมือสองก็มีบ้างแต่ว่า
ครับมีมีบ้างครับมีบ้างครับ
แบบรับได้
ครับ
เออรับได้อ่างั้นไปดูตรงอื่นต่อแต่ว่าเดี๋ยวคุณนายขัดให้นะคะอ่าเดี๋ยวสปาให้อีกรอบ
นะครับ เนี่ยสีด้านเงี้ยพวกเนี้ยเวลาเราไปโดนอะไรหนักๆเข้ามันก็จะเป็นรอยขีดข่วนได้เลย
เอ
ครับพวกนี้
อนะคะถ้ารถมันไม่เรียบร้อยก็จะเป็นรอยขีดข่วน
ครับ ครับเนี่ยถ้าสมมติว่าถ้ามีแบบชนมีโดนอะไรเนี้ยแก้มพวกเนี้ยมันก็จะปริออกมา
ค่ะ
ครับปริปริออกมาจากตัวถัง
อืม แต่อันนี้เรียบเนียนอ่าพี่ชิดจะบอกอย่างนั้นว่าอันนี้เรียบเนียนอ่ายาง
ครับ
อ่าพี่ชิดดูยางไหม
ยางตัวนี้ก็เป็นเป็นสัปดาห์ที่สิบสี่ปียี่สิบสี่ครับ
ค่ะ เออ
อันนี้ก็ใช้ได้ยาว แล้วก็พวกซุ้มล้ออะไรพวกนี้ครับ
อ่า กิ๊บเกิบติดแน่นอืม
ครับครับผม มีพ่นน้ำยากันสนิมใต้ท้องมาให้ด้วย
ค่ะ พ่นแล้วชอบไหมพี่
ก็ชอบครับ มันจะได้ไม่ต้องไปพ่นใหม่ครับ
เนาะ อ่าโอเคแล้วก็พี่ดูตรงชายน้ำ
ครับ แล้วก็
อ่านะคะตรงชาย
ชายน้ำชายน้ำพวกนี้ครับ เวลาสมมติว่ารถตู้มันค่อนข้างเตี้ย
อืม ค่ะ
ครับ เวลาแบบตกหลุมหรือว่าขึ้นล่วงหน้าหรือว่าโดนอะไรเงี้ย
อืม
มันก็บางทีก็ชายน้ำก็อาจจะบี้ได้ครับ
อ่ เทคนิคนะเพื่อนๆอย่าลืมดูนะตรงจุดนี้เพราะรถรถตู้เนี่ยมันเตี้ยภายในพี่ดูอะไรบ้าง
ภายใน ภายในก็พวกกุข้างในเงี้ยครับกุข้างกุเพดานอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อ่าคันนี้ได้เบาะหนังทั้งคัน
ครับอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังมาให้
อ่า เป็นเป็นเบาะหนังมาให้
ครับรถตู้ส่วนใหญ่เขาก็
ค่ะ
เขาจะทำภายในมา
ส่วนใหญ่เนาะอ่า
ครับส่วนใหญ่ทำทำภายในมากุหนัง
เอ๊ะพี่ชิดซื้อคันนี้ไปไปทำอะไรคะพี่วิ่งในบริษัทหรือว่า
แล้วก็ ใช้ในครอบครัวครับ
จริงเหรอคะเป็นคนครอบครัวใหญ่
ครับ ครับครอบครัวใหญ่แปดค้นครับ
โอ ทำไมมีเยอะจังพี่ <laughs> ตอนนี้นะคะเหมือนกับอารมณ์นะพี่ชิดเนี่ยกำลังขายรถให้ลูกค้าคุณนายรัตน์อยู่นะเพราะว่าบอกเทคนิคการขายเลยแต่ว่าดีๆพี่ชิดอยากให้แชร์กับเพื่อนๆคนที่แบบดูรถยนต์มือสองแบบไม่เป็นนะคะจะได้แบบเราเรียกว่าไม่ไม่ได้ไปโดนย้อมแมวเนาะเพราะว่าเงินของทุกคนก็สำคัญอ่ะพี่ชิดต่อเลยพี่ชิดดูอะไรอีก
ครับ แล้วก็พวกดูพวกพวกพวกยางขอบประตูอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่า
ครับแล้วก็จะมีพวกเม็ดอาร์คพวกอะไรเงี้ยครับอยู่ในนี้
อ่าใช่โอ้โห มีการดึงยางกระดูกงูให้ด้วย
เนี่ย รถใช้งานหนักๆตรงนี้มันก็จะถลอก
อ๋อ
ครับพวกข้างๆนะครับข้างๆมันก็จะถลอกออกไป
แต่คันนี้เป็นไงคะ
อันนี้ก็ดีครับ
คันนี้ก็ดีดูมากี่เจ้าแล้วพี่พอบอกได้ไหมดูมากี่คันละเออเอาอีกคันดีกว่า
ครับ น่าจะเกินยี่สิบคันแล้วครับ
ยี่สิบคันพี่ดูอะไรขนาดนั้น
ดูมาตั้งแต่ปีที่แล้วครับแต่ก็ยังไม่ยังไม่ชอบใจสักคัน
ดูตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดูมาปีกว่าแล้วยังไม่ได้รถ
ครับ
จนมาวันนี้ได้เสียตังค์ไหมพี่
น่าจะต้องได้
น่าจะต้องได้ถ้า
พี่กวางซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์คันนี้
เอ่ออยากจัดไฟแนนซ์
อ๋อจัดไฟแนนซ์อ๋อซื้อรถให้ครอบครัวแปดท่านให้ได้นั่งรถสบายสบาย
ใช่
ออกรถตู้ตัวใหม่ด้วยนะคะทุกท่านแจมอะแจมแจมโอ้โอเคดูอะไรบ้างพี่ชิดบอกเลยไปต่อเลยพี่นานๆทีเราจะเจอลูกค้าที่มีความรู้แบบนี้
ก็ดูดูพวกฟิล์มครับฟิล์มกรองแสงเนี่ยครับ
ฟิล์มคันนี้ได้เลย
ครับฟิล์มคันนี้
ถูกไหมคะมีฟิล์มติดให้
คันนี้ก็เลี่ยมเลยฟองอากาศก็ไม่มีเวลาติด
เลี่ยมเลย ภาษาเราเรียกว่าเลี่ยมนี่ถ้าไม่ใช่พ่อค้าพูดไม่ได้นะ
ครับ เลี่ยมเลย เลี่ยมเลย
พี่ชิดซื้อไปขายหรือเปล่าพี่
แล้วก็พวกเนี่ยครับพวกรางรางสไลด์นะครับ
นี่ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด
ครับ รางลื่น
ปิดแน่นเลยค่ะ
เวลาส่องส่องกระแสงเนี่ยครับมันก็จะเกิดเกิดลักยิ้มถ้าว่ารถมันดีมันมีลักยิ้ม
ส่องกับแสงอืม อ๋อ
เลยว่า
นานๆทีเราจะเห็นลูกค้ามาหาลักยิ้ม
รถมันจะมีลักยิ้ม บางทีก็ยืนยืนยืนดูครับแต่ก็แต่ก็คิดอยู่ว่ารถมันมีลักยิ้มตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยครับ
เป็นไง แล้วเจอไหม
ไม่เจอครับคันนี้ไม่เจอ
ไม่เจอนะคะลูกค้ามาหาลักยิ้มแถวนี้ยี่สิบคันที่ผ่านมาเจอลักยิ้มไหมพี่
คันนี้ดาวเลยครับ
คันนี้ดาวเลย
คันนี้ดาวเลย
คันนี้ไม่มีแต่คันอื่น มีเยอะก็เลยไม่จบสักทีโอ้โห
ครับ คันอื่นก็จะมีพวกริ้วรอยครับเป็นรอยขีดข่วนแล้วก็มีลักยิ้มบางบางคันก็เก็บสีมาบ้างเงี้ยครับ
แล้ว อ๋อ ค่ะค่ะ อ๋อ
ครับเก็บเวลาเก็บสีเงี้ยเวลาไปจอดตากแดดแล้วก็จะเห็นเลยว่าสีมัน
เพี้ยน
ใช่มันไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ครับพอใช้ไปนานๆเนี่ยมันก็จะสีมันจะต่างกันเลย
ตอนนี้พี่ว่างงานไหมคะ carsx เรากำลังหาแผนกจัดซื้ออยู่ค่ะพี่
รถตู้น่ะมันมันมันสูงก็จะดูโหนกข้างบนครับ
<laughs> ใช่ ดูโน
ครับบางทีว่าถอยเข้าไปเงี้ยมันหลังคาเตี้ย
อ่าอ่า
หลังคาลงรถเตี้ยหรือว่าเข้าห้างอะไรเงี้ยมันเตี้ยตรงเนี้ยก็จะโดนก่อน
แสดงว่าพี่ปีนขึ้นไปดูแล้ว
เรียบร้อยครับ
พี่ดูยังไงอะ
ก็ปีนล้อขึ้นไปครับปีนล้อขึ้นไปดู
พี่ไหนพี่ขอทำท่าให้ดูหน่อยพี่ทำยังไง พี่กวางไม่ช่วยเหรอปล่อยให้แกปีนอย่างนี้
เนี่ยครับ
พี่โอ้
ปีนล้อขึ้นดูหลังคาแล้วก็
สุดยอด
บางทีรถรถมันจอดตากแดดเป็นประจำอะไรเงี้ยครับหลังคามันก็จะซีดพี่ลองปีนดูก็ได้ครับ
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
คุณนายไม่ต้องปีนค่ะเดี๋ยวคุณนายขอบันไดเอาบันไดมาอ้าวไม่ใช่โอเค
โหนกข้างล่างเนี่ยครับ
โหนกอ่ะมีโหนกบนโหนกล่าง
ครับโหนกข้างล่างก็บางทีก็ถอยชน
อ่า
ครับ หลังซ้ายเนี่ยมันก็จะไกลกับคนขับเวลาถอยเข้าอย่างเงี้ยถอยเข้าตรงเนี้ยก็อาจจะชนได้
ค่ะ อ่ามุมอับมุมอับมองไม่เห็นก็มีโอกาสชนโอ้โหนี่ดูละเอียดมากมีทั้งโหนกบนโหนกล่างโอเคอ่ะงั้นเปิดท้ายหน่อยพี่
ใช่ใช่ ครับ ครับ บาง
อ่าดูท้ายหน่อย
บางที่เขาจะเรียกหัวเหน่งครับหัวเหน่งข้างบน
อ๋อบางที่เรียกหัวเน่งโอเคขออนุญาตนะคะอ่า
ข้างไปข้างหลังก็จะเป็นพวกซีลครับซีลพื้นพวกนี้ครับ
อืม
ถ้าเป็นพวกรถตู้ที่เขาทำทำพื้นมาใหม่เปลี่ยนพื้นใหม่มันก็จะเขาก็จะยาแนวพวกพวกพื้นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสวยครับ
ค่ะ แล้วคันนี้เป็นไงคะ
อันนี้ก็สวยเลยครับ
สวยเลยถูกใจใช่เลย
ครับเนี่ยพวก พวกซีลพวกนี้ครับคันคันนี้ก็มีมีบ้างครับ
อ๋อ ค่ะ
มีบ้างแต่ก็เป็นเป็นที่รับได้
รับได้เออเออคือไม่ชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำเพราะว่าตัว
ครับ
Mark R ก็ยังอยู่ Mark L ก็ยังอยู่นะคะซึ่ง
ใช่ ครับ
Mark ตัวนี้ถ้าเกิดว่ารถมันชนเนี่ยตัวเนี้ยโป๊ยังไงก็ไม่เหมือนเพราะว่ามันเป็นรอย
ครับ
sealer จากเขาเรียกว่าปั๊มจากโรงงานเลยเออแล้ว
ครับ น็อตก็จะขยับหัวหัวมันก็จะถลอกหัวมันก็จะเยินไปเลย
เออ
ครับ
แล้วภายนงภายในก็สวยเนาะพี่เนาะ
ครับ
ภายในเรียบร้อยเออผ่านมาได้ยังไงเนี่ยปีกว่าไม่ได้รถ
ยังไม่เจอคันที่ถูกใจเลย
อ๋อพี่กวางพี่กวางมาเจอกับพี่ชิดก็บอกว่าคันนี้ใช่เลยอย่างนั้นเลยเหรอ
ดูภายนอกแป๊บนึงค่ะโอเค ตัดสินใจเลยค่ะ
ดูจนเป็นเซียนแล้วใช่ไหมพี่
ใช่
ยี่สิบกว่าคัน
คันนี้ได้เซ็นเซอร์ถอยหลังด้วย
นี่ไม่ต้องไปติดเองเออ
ครับ ก็ไม่มีนะครับข้างนี้ก็เป็นเหมือนเดิมก็ก็ดูเหมือนกันสองข้าง
เอ อ นี่เป็นไงคะเพื่อนๆดังนั้นคือการซื้อรถคันหนึ่งนะพี่น้องเงินทุกบาททุกสตางค์ไม่ว่าจะซื้อสดหรือว่าเราเข้าไฟแนนซ์ทุกบาทมันก็คือเงินของเราคือเครดิตของเราดังนั้นเลือกรถให้ดีให้มีคุณภาพดีกว่านะพี่เนาะแล้วพี่ทราบไหมว่า
ครับ ครับ ครับ
carsx ของเรามีรับประกันห้าปี ห้าหมื่นกิโล
ทราบแล้วค่ะดูจากในหน้าหน้า
อ๋อพี่ผู้หญิงเป็นคนศึกษาข้อมูลพี่ผู้ชายมาดูของจริงอ๋อพี่ผู้หญิงศึกษามาแล้วรับประกันห้าปี ห้าหมื่นกิโลซึ่งตรงนี้เนี่ยเออพี่กวางดูแล้วพี่กวางรู้สึกว่าแบบ ประทับใจไหมคะ
ความที่ไม่ได้มีให้
เราก็อุ่นใจเนาะแล้วที่สำคัญมีเลขาช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยนะคะพี่กวางเกิดพี่ชิดเนี่ยไปดึกๆแล้วรถเสียรถดับก็สามารถโทรหาเลขาส่วนตัวให้มาดูแลได้เลยไม่ว่าจะเป็นการลืมกุญแจลืมเติมน้ำมันยางรั่วยางแบนซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่มันสามารถเกิดขึ้นได้ก็สามารถโทรเรียกเลขาดูแลได้ตลอดห้าปีเต็มคราวนี้เราไปข้างหน้ากัน
ค่ะ
เอ่อซึ่งพี่ชิดกับพี่กวางเนี่ยก็ดูราคามาบ้างแล้วตัวนี้ราคาเราตั้งอยู่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน
หนูดูในหน้าเว็บมาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
นี่คุณลูกค้านะคะน่ะราคาหน้าป้ายเรา เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน แต่ลูกค้าบอกว่าดูจากเว็บไซต์มาแล้วใช่ไหมคะ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะก็เป็นราคาที่แบบเราติดโปรเนื่องจากว่าต้องบอกก่อนว่าเว็บไซต์ที่คุณลูกค้าดูเนี่ยจากเว็บไซต์วันทูคานะคะเป็นเว็บไซต์ที่ลูกค้าเนี่ยดูราคาเป็นหลักนะคะเราก็เลยทำส่วนลดที่แบบเป็นราคาเน็ตให้เลยแต่ว่าลูกค้าที่แบบมาเห็นสภาพเนี่ยจะไม่ค่อยอิงราคาคือจะเลือกรถที่แบบสวยเลือกรถที่ใช่แล้วคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปลดราคา เก้าแสน กว่าคุณลูกค้าสามารถหาได้หลายคันมากเลยต้องบอกก่อนว่าพี่กวางกับพี่ชิดนี่อดใจรอไหวนะถ้าเป็นคนอื่นนี่ตะบะแตกไปแล้วนะดูมา ยี่สิบ กว่าคันไม่ถูกใจเลยเหรอพี่
ไม่ถูกใจอ่ะเพราะว่าเราคิดว่าเราจะเสียเงินทั้งที่เราก็อยากได้ของดีๆมาเงินมัน
ราคาก็ไม่สมเหตุสมผลราคาขนาดนี้ไปดูรถจริงก็คนละเรื่อง
แล้ว
ครับก็เลยกลับดีกว่า
แล้ว แล้วอดทนรอใช้ได้ทั้งที่แบบคนในครอบครัวก็รอแบบจะสงกรานต์ไปเที่ยวปีมงปีใหม่พี่ก็อดทนบอกไม่เอา
ที่บ้านมีหลายคันครับ
นั่นเราเจอเศรษฐีนีตรงนี้แล้วค่ะอ๋อ
ที่บ้านมีหลายคันก็อันนี้จะเก็บเอาไว้ไปเที่ยวอย่างเดียวครับ
เออเออเออ อืม
ถ้าใช้ในกรุงเทพก็จะใช้รถเก๋งถ้าแบบว่าขนของนิดๆหน่อยๆก็ใช้กระบะ
แล้วคันนี้ออกทันออกทันได้เที่ยวแน่
ถ้าถูกใจก็ได้เที่ยวแน่นอน
แล้วถูกใจหรือยังพี่ชิด
ถูกใจแล้ว
พี่กวางอ่ะถูกใจเลยไหมพี่กวางแย่งแย่ง
ถูกใจแล้วแต่ว่าอยากดูราคาว่าจะถูกใจจะขอ
อ่า นั่น
ส่วนลดเพิ่ม
นี่อุตส่าห์เกริ่นไปแล้วว่าจากเว็บไซต์เนี่ยดูมาเป็นราคาที่คุณนายให้แบบไม่ต้องต่อแล้วเป็นราคาที่แบบแข่งขันในตลาดได้แน่นอนซึ่งดูมาแล้วยี่สิบกว่าคันไม่ถูกใจก็มาถูกใจคันนี้ดูจากในรูปก็สวยดูจากตัวจริงก็สวยเหมือนในรูปไหมคะพี่
สวยเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยเนาะไม่หลอกนะ
ไม่หลอกตา
เออคุณนายไม่ขายหลอกนะพูดเลยเออ
ตรงปกครับ
ตรงปก
ตรงปกไม่จกตา
ไม่จบ
ตรงปกไม่จกตา
ก็น้องสวยจริงไม่มีหลอก
ซูมดูกันหน่อยมา
ครับ
เออภาษานี้เลยพี่วัยรุ่นนั้นเนี่ยพี่ชิดเนี่ยเมื่อกี้เราก็คุยกันที่ราคาที่พี่กวางกับพี่ชิดไปดูมานะคะหน้าเว็บไซต์ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คิดว่าราคานี้โอเคจากที่ไปดูมาแล้วถูกไหมคะพี่กวางพี่ชิดเราจบราคานี้เลยนะ
ก็ถ้าเกิดว่าถ้า
ทำไมต้องมีก้อพี่ <laughs> บอกก่อนไหนบอกว่าไปดูมาแล้วยี่สิบที่ไม่ถูกใจเลยราคาที่อื่นก็แพงกว่าสภาพก็ไม่ตรงปกที่นี่ตรงปกไม่จกตาแล้วแต่ขอต่อแล้วพี่
เอ่อราคายังติดติดอยู่อีกนิดนึงอะค่ะ
ติดตรงไหนพี่เจอสภาพถูกใจแล้วนะ
สภาพถูกใจแต่ว่าอยากขออีกลดอีกนิดนึง
เราต้องเปลี่ยนทำคอนเทนต์ใหม่ละ <laughs> คุณนายรัตน์ไม่ใช่ดันทุกเคสละคุณนายรัตน์ลดทุกเคสพี่กวางพี่กวางเอ่อซื้อจัดไฟแนนซ์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
จัดไฟแนนซ์พี่กวางตั้งใจดาวเท่าไหร่คะพี่
ตั้งใจดาวแสนหนึ่ง
โอ้ดาวเยอะด้วยเราปิดหน้ารถไหมมันได้สวยหน่อยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดหน้ารถเนาะคันนี้เนี่ย เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน พี่กวางบอกว่าติดนิดๆคือติดอะไรพี่
เรื่องราคาตัวรถนิดนิดค่ะ
พี่กวางเอาไปใช้เถอะการันตีว่าพี่พี่กวางหามาแล้วยี่สิบกว่าที่ มั่นใจสภาพแล้วก็มีการรับประกัน ห้า ปี ห้าหมื่น กิโล พี่กวางลองไปหารดูนะ พี่กวางเสียแค่หลักสิบ แต่ว่ามีการรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ตอนนี้นะคะต้องขอสลับไมค์เลยพี่ชิดฝ่ายตรวจ inspection แต่พอเรื่องราคาเนี่ยโยนไมค์ให้ภรรยานะคะพี่กวางเรือ
ยี่สิบคันที่ผ่านมาไม่ได้เพราะว่าเขาไม่อนุมัติ
อ๋อเหตุเป็นชนี้นี่เอง
ใช่ค่ะราคายังติดนิดนึงถ้าเกิดหนูขอส่วนลดสักแปดแสนแปดหมื่นพอได้ไหมคะ
อ๋อ คุณนายงงเลยนะเนี่ยให้คุณนายมีกำไรบ้างพี่
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษขอโทษ
อย่าให้มี
คุณนายกราบงามๆเลยจะบอกว่าจริงๆต่อได้นะคะต่อได้คุณนายไม่โกรธไม่ว่าไม่บึ้งไม่ตึงแต่บางทีคุณนายต้องบอกจริงๆว่าถ้าขายได้อยากให้ทุกคนเอารถดีๆไปใช้เลยพี่กวางแต่ว่าต้องบอกก่อนว่ารถสวยๆตอนนี้เนี่ยคุณนายก็ซื้อตามสภาพรถจริงๆพี่กวางถ้าอย่างนี้ได้ไหมปกติถ้าพี่กวางจัดไฟแนนซ์เนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายในการโอนแล้วก็ตรวจสอบการจัดไฟแนนซ์ถ้าคุณนายฟรีตรงนี้ให้พี่กวางพอไหวไหมเราจบราคากันที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
ถ้าเป็นแปดแสนเก้า
พี่กวางเดี๋ยวก่อนบอกค่าโอนก่อนนะค่าโอนราคารถ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ถ้าขนส่งประเมินนี่นะพี่กวางจะมีค่าโอนหมื่นหนึ่งละ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ถ้าจัดไฟแนนซ์ก็จะมีค่าดำเนินการในการจัดไฟแนนซ์ค่าจัดค่าตรวจสอบในการจัดไฟแนนซ์เบ็ดเสร็จเนี่ยประมาณ สองหมื่น คุณนายฟรีให้ดีกว่าพี่กวางไปควักเงินจ่ายไฟแนนซ์แล้วบอกก่อนรถทุกคันของคุณนายนะคะเข้าบริษัท carsx ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่กวางอย่างงี้รัฐเคาะให้ วันที่พี่กวางออกรัฐให้น้ำมันเต็มถังพี่กวางโอเคไหม
อ่าถ้าเกิดว่าราคาเก้าแสนทางพี่รัฐแถมประกันให้หนูได้ไหมคะ
ประกันรถตู้ สามหมื่น กว่าบาทแถมไม่ได้ค่ะพี่กวางจะบอกว่าประกันรถตู้เนี่ยถึงแม้ว่าใช้ในเชิงเอ่อไม่ได้ใช้ในเชิงพาณิชย์นะประกันรถตู้มันคุ้มครองตามมูลค่ารถเพราะมูลค่ารถมัน เก้าแสน กว่าต้องมีประมาณ สองหมื่น แบบถูกๆเลยนะคะสำหรับรถตู้ต้องมี สองหมื่น อัพแน่นอนพี่กวางพี่กวางไหวไหม
ไหวไหมนะ ถ้าเก้าแสนถ้วนได้ไหมคะ
เก้าแสนถ้วนพี่กวางให้คิดหนักอีกแล้วเดี๋ยวขอดูต้นทุนหน่อยได้ไหมพี่กวางสักครู่นะคะ
เก้าแสนถ้วน
โอ้โหพี่กวางรัดดูแล้วดูอีกนะเนี่ยคันนี้พี่กวางขออีกทีพี่กวางต่อเท่าไหร่นะ เริ่มเครียดแล้ว
เก้าเก้าแสนถ้วนค่ะ
เพื่อนๆรอสักครู่นะคะเดี๋ยวคุณนายมา ต้องขอโทษด้วยนะคะเมื่อกี้คุณนายต้องรีบวิ่งเข้าไปเลยเพราะว่าขนลุกค่ะเจอราคาพี่กวางต่อไปนะถึงกับมวนท้องเลยค่ะเมื่อกี้เดี๋ยวขออนุญาตย้อนนิดนึงราคาสุดท้ายที่คุณนายให้พี่ให้พี่กวางไปเนาะกับพี่ชิดไปก็คือ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
ค่ะ
พี่กวางขอต่อคุณนายครั้งสุดท้ายคือ
เก้าแสนถ้วนค่ะ
คุณนายต้องแบบนะถึงกับขนลุกสู้วิ่งไปดูราคาก่อนเลยมวนท้องทันทีเมื่อกี้คุณนายก็กลับไปดีดตัวเลขแล้วพี่กวางถ้าเป็นแบบนี้ได้ไหม เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ที่ให้พี่กวางบอกว่าขอต่อที่ เก้าแสน ถ้าเราเจอกันคนละครึ่งทาง เก้าแสนหนึ่งหมื่น จบได้ไหมพี่
เก้าแสนหนึ่งหมื่น
พี่กวางคิดไม่ทันลดไป เก้าพัน พี่คิดให้คราวนี้กลายเป็นพี่กวางลวนทันที ไปเข้าห้องน้ำ
เป็นเก้าแสนหนึ่งหมื่นฟรี โอนฟรีค่าจัดได้ไหมคะ
อันนั้นฟรีให้อยู่แล้วพี่ไม่ต้องต่อให้ด้วยใจอยู่แล้วก่อนเข้าห้องน้ำแต่พอให้หมดหมดแล้วไงพอพี่กวางต่ออีกแก๊กหนึ่งเลยต้องแบบขนลุกวิ่งเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่าพี่กวางก็เตรียมแค่เงินแสนหนึ่งกับค่าประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะเป็นเชิงใช้ในครอบครัวไม่ต้องมาเสียเชิงพาณิชย์ถ้าเชิงพาณิชย์เนี่ยมันจะห้าหมื่นกว่าเลยใช้ในครอบครัวนะคะรถตู้ใช้ในครอบครัวเนี่ยเสียแบบบุคคลทั่วไปก็ประมาณ สองหมื่น กว่าบาท
ได้ค่ะได้ค่ะ
เย้เราขนลุกแล้วนะคะจริงๆตอนอยู่ในห้องน้ำเนี่ยสวดมนต์พี่กวางจ๋าพี่กวางทำให้คุณนายถึงกับมวนท้องเลยก็ขอบคุณพี่กวางกับพี่ชิดมากนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
งั้นเราก็จบกันสำหรับ Toyota Commuter Hiace ตัวนี้ค่ะของ สองจุดศูนย์ จี แอล นะคะราคา เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ก็จบไปที่
เก้าแสนหนึ่งหมื่น
เก้าแสนหนึ่งหมื่น นะคะฟรีทุกค่าใช้จ่ายค่ะใครสนใจออกรถคุณภาพดีๆแบบนี้ก็สามารถเข้ามาที่ carsx ได้เลยนะคะจริงๆก็แอบแบบกังวลใจเล็กน้อยนะคะเพราะว่าพี่ทั้งสองนะคะหารถมาปีกว่าๆแล้วนะคะแล้วก็หารถมานะคะยี่สิบกว่าคันแล้วไม่ถูกใจกลัวคันนี้จะเป็นคันที่ไม่ถูกใจในลำดับที่ยี่สิบเอ็ดของพี่มากเลยแต่ก็ดีใจมากๆที่พี่ชอบคันนี้นะคะก็ขอให้รถคันนี้นะคะขนเงินขนทองนะคะเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าใครสนใจนะคะคุณลูกค้าที่สนใจคลิปดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
subscribe ให้คุณนายด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่กวางกับพี่ชิดอีกครั้งนะคะแล้วก็ทุกท่านด้วยค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ